ถ้าเราเปิดสักร้อยกล่องเราก็อาจจะได้สี่ร้อยยี่สิบสี่บวกร้อยเก้าห้าลบห้าร้อยก็เท่ากับว่าเราได้หนึ่ง heirloom กับอีกหนึ่งร้อยยี่สิบกล่องโดยประมาณ เม็ดครับผม เจ็ดพันแปดร้อยสามสิบ อ่าเรามีกี่กล่อง เรามีสองกล่องที่เป็นสองกล่องทองแล้วก็สี่อีเวนต์ ผมจำได้ว่าเขาบอกว่ากล่องสีม่วงอ่ะได้ได้ดีมาก Let's go ถ้าได้สองแรก ถ้าได้ ถ้าได้อันที่สองแรกออกเทนไหมไม่ ผมจะไม่ได้ออกเทนเลยครับ โอ้ ผมชอบ แต่ว่าผมชอบสีขาวมากกว่า แต่อันนี้ก็สวย ผมชอบผมที่มันเป็นผมเดร็อกอะแจ๋วว่ะ เชื่อไหมถ้าเราเปิดของทองหมดเลยเหรอ แจ๋วดิ อืมอ๋ออันนี้ไม่ อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ อุ้ย แชทนี่แหละ เราจะมาไขข้อข้องใจว่า anniversary ถ้ามันเลยระยะเวลากิจกรรมไปแล้ว มันจะ มันจะได้อะไรไหม อันนี้คือสองแพ็คจาก anniversary ครบรอบกี่ปีไม่รู้ สี่ปีมั้ง โอ้ไหนดูสิเอ่อแชท อันนี้มันใช่ ไอ้นี่ไหมอ่ะ ครบรอบสี่ปีอะไรนะครับ
ใช่
อันนี้คือครบรอบสี่ปีเหรอ
อืมเราก็ได้มาอยู่
อืม แจ๋ว โอ้เชี่ย double ทองเลยเหรอแม่งอะไรวะเนี่ย Horizon อีก oh my god แค่ผม อุ้ยกล่องม่วงใช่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 กล่องม่วง เขาว่ากันว่าสองกล่องเนี้ยสองกล่องที่เป็นแบบ super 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 อ่ะ เอ๊บผมอยากรู้ว่ามันจะนี่จริงหรือเปล่าอืมเดี๋ยวนี้มันยังย้ายเซิร์ฟเราครับได้หรือเปล่าครับ ตอนนี้ย้ายเซิร์ฟไม่ได้แล้วนะ สิ่งที่ได้ก็คือเราต้องมุด วี พี เอ็น ไปเบลเยียมครับ ก็คือเปิด เปิด เปิด วี พี เอ็น ไปเบลเยียม แล้วก็ได้ อันนี้เขาทำมาเพื่อว่ากัน กันคนที่ อ่า กันประเทศเบลเยียมไป ไปย้าย โอ้โอเคตกใจ ย้ายไปเปิด ย้ายไปเปิดกล่อง เขาไม่ได้กันที่เราเข้าไปหา ว้าว เย้แม่แชทสำหรับใครที่ไม่ได้ดูจอนะ ผมไม่ได้ดีใจเพราะมันได้ heirloom shard นะ ผมได้คราฟสีทอง มันมีค่าสุดๆ
Two thousand years later.
ซื้อตลอดแต่เขาได้ก่อน
อุ้ย
หรือว่าตอนที่เธอได้ฉาดในกิจกรรมมันนับว่าแบบเริ่มใหม่ชัวร์ใช่ไหมว่ามันไม่ได้แบบไอเนี้ย
อ๋อ ชัวร์ชัวร์ชัวร์เพราะเขาเคยเห็นข่าวแล้ว แล้วก็อย่างเธอไม่ค่อยได้เปิดเป็นเบลเยียมไง เธอเอากล่องมาเปิด ตั้งแต่กี่ซีซั่นนะ มันก็เลยมีสิทธิ์ที่จะได้เยอะกว่าพลาสติก
แต่เขาได้นานมากแล้วนะ
โอ้ยเชีย
แม้เสียงมันดังกว่าปกติ
อ๋อไม่ได้ยินเสียงเลยได้ยินแต่
หูมึงหนวกเหรอ
ได้ยินแต่เนี่ย ได้ยินแต่เชยแชท ร้อยสองว่ะ
บอกแล้วบอก
เหลือร้อยกล่องว่ะเชยแชทผมกอดอกว่ะแม่งเอ้ย โอ้ ใช่ว่ามันคาดถึงปะ เข็มขัดเข็มขัดเล็กเข็มขัดใหญ่เข็มขัดยาว โอ้ ชิ โคตรเท่ โอ้ my god นะไอ้ แกไม่เห็นยาแน่ๆเลย I I don't have oh shit my bad oh hold up hold up hold up ผมมีผมมีนี่มันก็แชทผมมาอ่านแชทผมขอไปช่วยเพื่อนก่อน I'm ready to for help you come here I'm ready I have
Okay, almost there. Almost there.
I have hit you I have Phoenix I have Siling because I'm loot I'm coming I'm coming I'm coming Can you down you can down you can down Don't worry don't worry don't worry don't worry You first but you go out
No. Save my friend.
No
No.
Oh shit my bad
No problem. No problem.
My bad my bad Hold up hold up hold up still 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 man still man still man hold up hold up still man
Okay, still more, still more.
Still mode yeah yeah I have Arc Star I have Arc Star oh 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 I see hold up hold up hold up come here come here come here this way this way Oh holy shit Good job come here Item for you loot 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 loot
Yeah.
Not safe, not safe. I have a
Oh, he, he almost dead. He almost.
almost can. Okay, let's go.
Ah, I I almost dead.
Oh shit. ผมแตกอะแชทโทษทีนะ Oh, let's go. Oh my god.
Oh, he almost.
Almost die.
Yeah.
I'm almost cracked. Oh, I'm dead. My bad, I'm dead. I'm sorry.
Where, where?
one v one, I grace, I grace one v one. I grace one v one with the base. Descent first. What's done? Oh my god. Oh my god. Oh my god. Almost cracked. No, my friend.
No, he he, he almost dead again. <laughs> Oh, he
Almost dead again, okay?
he recharged.
Don't worry, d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 on't worry. Oh my god. one v one. one v one is real. Oh shit.
Yeah, I touch you. I touch you.
Okay, okay, you touch me. Okay, okay. Yeah, I got a buff. Ah. ยิงไม่โดนเลยแชท
I touch you, man.
Yeah, you touch me. Oh, my aim so fucking suck. Ah.
Oh, almost dead again. Oh,
Oh my god. I am thirty sixty.
it's
Oh my god.
beautiful.
Oh, almost. Almost. <laughs>
Almost. G G.
G G, man. Oh, unbelievable. It's great match for the day. Oh my god.
แกคิดว่าฉันไม่รู้อย่างนั้นเหรอ เอามานี่ <laughs> อาอาอูฟูอาอาฉันจะปล่อยแกไปก็ได้นะ เยี่ยมมาก <laughs> แกคิดว่าแกจะรอดจากที่นี่ ได้อย่างนั้นเราไปเลย รีบไปให้ไกลที่สุดฉันจะนับเวลาถอยหลังห้าวินาที one two
So the frog.
three four five let's go catch me if you can I here come here dude ไอตอน life fly team life fly life fly <laughs> น่าสนใจอุ้ยคนนี้สโมกดีนะแชทผมบอกเลย อุ้ยเชี่ยไม่แพ้ผมยิงเขาไม่โดนเลยวะ <laughs> แกล่าฉันอยู่ดีๆ แต่แก แต่แกต้องกลายเป็นผู้ถูกล่ายังไงล่ะ What the What the เชี่ยเพื่อนหลุด เชี่ย Nice. แชทเชื่อไหม มีแว็บหนึ่งนะ ที่ผมคิดว่าเขาคือ เอฟ ซี เรา จังหวะที่แกสไลด์มานี่ใช่ปะเด้งโดดสองที โดดสามที โดดสี่ที นั่งมองผมแป๊บหนึ่ง สักพักผมเห็นแกควักปืนขึ้นมาผมโป้งเลย แล้วดีนะที่ตัดสินใจถูก ไลฟ์ไลน์บอกลำบากกูอีกแล้ว อุ้ยไอ้เหี้ย เข้ามาพร้อมกับเพื่อน Sorry believe me <laughs> เหนื่อยกูอีกแล้วไลฟ์ไลน์บอก เฮ้ย เชี่ย โรคจิตหรือไงวะ โอ้ my god หืม หืม ฮะ อ่าฮะ ฉันว่าเราเป็นเขาว่าเขาเขาเป็น เอฟ ซี แล้วว่าฉัน
Three thousand years later.
ฮะ ผมถามจริงเหรอมันกลับมาอีกแล้วเหรอ เชี่ยอะไรวะเนี่ย แชทมันมันมันเกิดมาได้ยังไงวะ ผมไม่เข้าใจว่ามันเกิดมาได้ไง เชี่ย สูตร แม่งเล่นสูตร น่ากลัวแล้วน่ากลัวแล้วแชทผมบอกเลยว่า แม่งชุบโคตรเร็วเลยเชี่ยอย่าบอกนะว่ามันเปิดมันได้ mobile เปิดได้ mobile อ่ะไอ้เชี่ยก็ hack hack เถอะเชี่ยแม่งผมว่านะมันมัน no balance ว่ะ